ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 แรม 8 ค่ำเดือน 5 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า อัตโนปิปเรสัญจะ อัฏฐาวโห วะขันติโก สัคคะโมกขะคมังมัคคัง อารุณโหโหติขันติโก แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้มีขันติ ชื่อว่านำประโยชน์มาให้ ทั้งแก่ตนทั้งแก่ผู้อื่น ผู้ที่มีขันติ ชื่อว่าเป็นผู้ขึ้นสู่ทางสวรรค์และนิพพาน เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะ <laughs> ก็มาเดือนใหม่หมายถึงว่าขึ้น เดือนใหม่เป็นพฤษภาคม เมื่อเดือนที่แล้วนี่ เป็นเดือนที่ ร้อนมาก <laughs> ไม่ทราบว่า ความร้อนจะตามมาเดือนนี้ไหม นะ นี่ วันนี้ก็ถือว่าใช้ หน้าปฏิทินไหมล่ะ1 พฤษภาคม 1 พฤษภาคมพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ 5 ของปี นะ แล้วก็เป็นเดือนที่มี 31 วัน 31 วัน 1 ปีนี้มี 7 เดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดถึงความร้อน ก็ร้อนอยู่บ้างแต่เดือนนี้ โดยปกติจะมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะ ก็ขอให้ฝนตกบ้างเลยนะ <laughs> เดือนพฤษภา วันสำคัญของเดือนนี้มีหลายวันเหมือนกัน โดยเฉพาะสำคัญที่สุดก็คือ เกือบทุกปีจะตรงกับวันวิสาขบูชา เกือบทุกปีเลย วิสาขบูชาจะตรงกับเดือนพฤษภาคม ส่วนวันนี้วันที่ 1นี้เป็นวันแรงงานสากลนี่ก็ถือว่าเป็นวันแรงงาน บริษัทห้างร้าน ทางในส่วนของ <coughs> งานที่เกี่ยวกับงานคือทางของรัฐบาลและของเอกชนส่วนมากจะหยุดวันนี้ เป็นวันหยุด แต่ก็มีคนที่ประกอบอาชีพทั่วไปไม่หยุดก็ดีเหมือนกัน นะ คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหยุดนะทุกคน <laughs> นะเพราะว่าปกติเราก็มีวันหยุดพักผ่อนกันอยู่แล้วแหละนะ ทำต่อเนื่องแต่การที่เขาให้ความสำคัญก็ถือว่า มนุษย์นี่ไม่ควรจะทำงานตลอดเวลาแต่ควรมีเวลาพักผ่อนบ้าง แต่มันต้องพอดี แต่สำหรับคนที่ขยันคิดว่าการพักผ่อนหรือการหยุดเป็นการเสียเวลาก็ทำงานต่อไปก็ไม่ว่า ในเมื่อเรามีกำลังมีความสุขมีความพอใจในการทำงาน นะ วันสำคัญ คือวันแรงงาน แล้วก็เดือนนี้มีวันสำคัญอีกวันก็คือ วันฉัตรมงคล แล้วก็วันพิธีพระบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 พฤษภาคมนี้ ก็ วันคิดว่าสำคัญสุดคือวันวิสาขบูชาท่านผู้ฟังวันก่อนที่วัดบ้านสวนมีการประชุมไปแล้ว นะ เมื่อวันที่ 17 ของ เดือนที่แล้ว นะสรุปย่อๆมีอะไรบ้างวันนั้น เพื่อท่านผู้ฟังบางท่าน ที่เป็น อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทที่อยู่ อำเภอควนขนุนบริเวณใกล้เคียง ที่ปกติมาแต่ ปีนี้ไม่ได้มาประชุม ก็แจ้งสรุปคร่าวๆ การประชุมก็ เป็นการกล่าวถึงประวัติ การจัดงานปีนี้ เป็นครั้งที่ 17 แล้ว เทศกาลวิสาขบูชานี่ ก็พูดมาทุกปีท่านผู้ฟัง พระครูกันตยาภรณ์หรือประธานพรหมนี่ท่านก็ พูดประวัติความเป็นมาแล้วก็เน้นย้ำว่า วันวิสาขบูชา ที่จัดขึ้น ของจังหวัดพัทลุง ที่วัดบ้านสวนอำเภอควนขนุนนี่ เน้นย้ำว่าไม่ใช่ว่าเป็นงานของวัดบ้านสวน ไม่ใช่เฉพาะของวัดบ้านสวน แต่เป็นงานของจังหวัดเลย และอีกอย่าง พุทธศาสนิกชนเราก็ต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว ถ้าพูดให้ชัดลงไปก็คือวันวิสาขบูชาคือวันของพระพุทธเจ้านะ ทีนี้มีวัดบ้านสวนนี่เป็น เรียกว่า ถ้าใช้ภาษามนุษย์เรียกเป็นแม่งาน ที่เป็นผู้ดำเนินการมาหลายปีแล้ว เพราะว่าทางหน่วยงานราชการก็ดี ภาคเอกชนก็ดี เห็นว่าวัดบ้านสวนนี่มีพระบรมสารีริกธาตุมีเจดีย์ ที่เป็นหลักใจ แล้วก็ยัง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ ให้ความร่วมมือร่วมแรงกันต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 17 แล้ว การประชุมก็คือ นอกจากท่านกล่าวถึง ประวัติความเป็นมาแล้ว ก็ เตรียมมอบหมายหน้าที่ ซึ่งจะนัดประชุมกันอีกครั้งในระดับ เรียกว่าประธานหรือว่า หัวหน้าฝ่ายต่างๆในวัน อังคารที่ 14 นี้ท่านผู้ฟัง นะ วันอังคารที่ 14 นี้ ก็ประชุมอีกครั้งเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะ ท่านที่ว่า มีเวลา ก็เชิญนะ โดยเฉพาะท่านที่เกี่ยวข้องในส่วนงานต่างๆที่เคยทำมานะ เพราะถือว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันท่านผู้ฟังนะเป็นการเสียสละด้วย นะ ทีนี้เน้นย้ำในเรื่องของอะไรว่าปีนี้นี่เพิ่มเติมได้ไหม ก็มีเพิ่มเติมขึ้นมา 2-3 เรื่อง ความจริง เรื่องของการจัดงานวิสาขบูชาเน้นหลักก็คือเรื่องของวันวิสาขบูชา เรื่องราวพุทธประวัติ แต่ว่า ในที่ประชุม ที่ผ่านมานี่ ท่านอาจารย์ยกช่วยยินท่านก็ลุกขึ้น แสดงความคิดเห็นเหมือนกันว่า ไม่น่าจะเอากิจกรรมอื่นมาปนให้มันมากมาย ทีนี้ พอท่านพรหมท่านก็ แก้ต่างในข้อนี้ว่า คือเหตุที่ ท่านจัดอ่านอื่นเข้ามาร่วมด้วยมากมายนี่เหตุผลของท่านก็คือ เป็นการทำให้ มันประหยัด นะท่านมองว่าคือจัดทีเดียวท่านมองไปนั้น ทีนี้บางคนบางท่านญาติโยมบางท่านก็อาจจะมองว่า มันเหนื่อยไปไหมถ้าว่าเอาอ่านอื่นมาปนกันหรือว่ามันผิดไหม ก็ถ้าสรุปก็คือมันไม่ผิด 100% นั่นก็ <laughs> แต่ก็มันก็ไม่ถูก 100% เหมือนกันเอาเป็นว่า พอพึ่งพาอาศัยกันได้ <laughs> แล้วก็เข้าใจว่าวัดบ้านสวนนี่มีลักษณะของการจัดงานจัดกิจกรรมมา เป็นแบบนี้รูปแบบเป็นแบบนี้เราก็ ประยุกต์บ้างปรับบ้าง แต่ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมที่ ไม่ทุ่มไม่ทิ้งวัดกันยังให้ความร่วมมือกันมาโดยตลอด แต่บางอย่างนี่ก็ ท่านสามารถเล่งได้นะ บางทีเราคิดในใจเราไม่เห็นด้วยแต่เราไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่งมันเป็นอคติอยู่ในใจเหมือนกัน เพราะบางที่ทางวัดเองคณะกรรมการเอง หรือว่า ปอตานเองก็ ท่านก็มีความเห็นที่แตกต่างออกไปซึ่งบางอย่างนั้น ท่านก็เปิดใจกว้างยอมรับให้เราแสดงความคิดเห็นได้ ส่วนในทางปฏิบัติก็ เรามาแลกกันว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนเอาไปนี้ว่าท่านก่อนนะนั้นต่อไปท่านสามารถเสนอได้ ยิ่งถ้า อาตมามีโอกาสได้เข้าร่วมประชุม หรือมี บทบาท ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะเวลาวัดมีกิจกรรมนี่ ท่านผู้ฟัง ที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ดีท่านสามารถ ควักผ่านหรือนำเสนอได้นะยินดีรับฟังทุกฝ่าย นะเพื่อให้งานมัน เป็นไปโดยดี นะแล้วก็เรามี ความสุขมีความเจริญในการทำหน้าที่ของตนนะ ใจตกใจทั้งหมดมันก็ไม่ได้แต่ถ้าเรื่องไหนที่ว่าเห็นแล้วท่านไม่สบายใจท่านสามารถ บอกได้ ยินดีเปิดใจกว้างรับฟัง พิจารณาปรึกษาหารือร่วมกัน สำคัญคือมีความ สมัครสมานสามัคคี ในพุทธบริษัทของเรา อ้าวงานที่เพิ่มมีอะไรมั่งที่เพิ่มมาปีนี้เอาเดี๋ยวก็ย้อนกลับปีที่แล้วก่อนนะปีที่แล้วนี่เป็นงานใหญ่เนื่องจากว่ามีการเทศน์มหาชาติ นะงานใหญ่มากปีที่แล้ว ปีนี้นี่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็มีเพิ่มเข้ามาคือ เรื่องของการ ฉลองสามเณรที่น่ายินดีคือ มีสามเณรชัยวัฒน์ ท่านไปเรียนอยู่ที่หาดใหญ่ ก็สอบได้เปรียญธรรม6ประโยคเป็นสามเณรเลย แล้วก็พระมหากิตติคุณอดีตก็คือสามเณรโจขุนเนี่ยบ้านโยออกวัดนี่ ก็ถือว่าสอบได้เปรียญธรรม6ประโยค ก็มีการฉลองสามเณร แล้วก็กิจกรรมที่ทำประจำทุกปีคือมีการบวช จะเรียกว่าชีพราหมณ์ก็ได้ ศีลจารินีก็ได้ หรือว่าธรรมจารินีก็ได้ โดยความหมายเพื่อ บวชประพฤติธรรม สำหรับญาติโยมนะ แล้วก็มีการบวชภิกษุ อ๋ออีกเรื่องที่ว่า ที่พ้นเข้ามาคือผ้าป่า <laughs> ยิ่งผ้าป่านี่ ตอนไหนก็ได้แต่นี่ผนวกรวมเข้ามา ในเทศกาลวิสาขบูชาเราเห็นว่า ญาติโยมมากันมากด้วย นะ คือ ถ้ามองก็คือเป็น timing ที่ดี <laughs> ถ้ามองนัก ก็เรียกว่า นักเศรษฐศาสตร์นะ แต่ว่าถ้ามองโอกาสว่า ในก็ญาติโยมมาแล้วอีกอย่างหนึ่ง ญาติโยมหลายท่านนี่ก็อยากทำบุญนะแต่ว่า จังหวะโอกาสมันไม่ได้มีทุกวันใช่ไหม อาจจะยุ่งเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าไม่รู้ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกใจในการทำก็ไม่ปลื้มนะ เราอย่าไป ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจนะเอาให้เราสบายใจนี่นะ ปัดปลื้มก็ได้เราสบายใจและก็ถูกต้อง ในทางธรรมอันนี้ถือว่าใช้ได้ อาจารย์กวางนะ ทีนี้เรื่องของอะไรล่ะ เรื่องของ ความปลอดภัย วันนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ควนขนุนท่านก็มาร่วมประชุมด้วย ท่านบอกว่าให้ ทำหนังสือไปคณะกรรมการทำหนังสือไป ว่าให้ เชิญเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวก นะ สรุปว่า คิดว่าปีนี้ก็คง เป็นปีมงคล วันวิสาขบูชาก็เหมือนอย่างปีที่ผ่านมาท่านก็นะ เอาละธรรมะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ การทำงาน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรงงาน คำหนึ่งที่เราได้ยินมานานแล้วก็บอกว่า งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข หลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อปัญญาเติมมาว่า ทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงาน <laughs> ถ้าทำงานได้เงินแต่มีความทุกข์มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ไม่รู้จะเอาไปไหนเงินนั้น ระหว่างที่ทำถ้าเป็นความทุกข์แล้วคิดจะไว้สุขตอนได้เบี้ยไปจับไปจ่ายมันก็ มันไม่ค่อยคุ้มเวลา แต่ถ้าไอ้ชายทำมาด้วยคือมีความสุขในขณะทำงาน สำคัญคืองานนั้นต้องเป็นงานสุจริตนะ <laughs> ไม่ใช่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เป็นงานทุจริตไป เกี่ยวกับอบายมุขหรือว่าการ ค้าขาย สิ่งเสพติดให้โทษให้ภัยหรือว่าเรื่องที่ก่อความเสียหายเกิดกับสังคมอันนั้นไม่ใช่ งานที่มีความสุขก็คืองานที่ดีและสุจริต นะ การที่เราจะทำงานให้มีความ สุขได้เราต้องเข้าใจงานก่อน คำว่าเข้าใจงานคืองานของเรานั้น เป็นงานเกี่ยวกับอะไร เพราะงานมันมีมากมายหลากหลาย เหลือเกินในโลกเรา นะหลายสาขาอาชีพท่านผู้ฟังเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรเกษตรกรรมพ่อค้าแม่ขายรับราชการ เจ้าหน้าที่ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ บุคคลที่มีความรู้มีความสามารถเราจะเห็นในโลกโซเชียลใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ LINE อะไรต่างๆนี่ ที่เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ามีคนเก่งขนาดนี้ เดี๋ยวนี้มีคนที่ เป็น creator creative สร้างสรรค์ผลงานต่างๆมากมายได้เห็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้น เป็นอาชีพได้ เนี่ย ทีนี้เรารู้ว่างานของเรานั้น ทำเพื่ออะไร ประการแรกถ้าอยากให้ทำงานมีความสุขคือ งานของเรานั้นต้องเป็นเพื่อประโยชน์กับผู้อื่นกับสังคมด้วย นะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คืองานนั้นทำแล้วได้เบี้ยได้เงิน <laughs> เพราะเงินนี่ อย่าใช้คำว่าพระเจ้าเลยนะ เงินนั้นเมื่อเราได้มาแล้วเราสามารถที่จะ ไปแปลงเป็นความสุขอย่างอื่นได้อย่างเช่นว่าเราอยากได้ปัจจัยสี่ที่ประณีตยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรอยๆนะ เสื้อผ้าสวยๆบ้าน ที่อยู่อาศัย ที่อยู่แล้วสบาย อุปกรณ์การก่อสร้างที่ดี เอาเงินไปซื้อมา หรือว่าเมื่อเจ็บไข้ไม่สบาย ก็เราสามารถไป หาหมอซื้อยูกซื้อยารักษาโดย ยาหรือว่าพบหมอพบแพทย์ที่มีคุณภาพมีความ เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในใช้เงิน ในการ ใช้เรื่องของปัจจัยสี่ นะนั่นคืองานคือเงิน ทีนี้มาพูดถึงตัวงานแต่จริงถ้ามันจะให้ความสุขก็คือ สำคัญคืองานนั้นไม่ก่อโทษ ให้กับตนเองและสังคมอย่างที่กล่าวแล้ว เพราะเราต้องนึกว่า งานของเรามีประโยชน์ต่อผู้อื่น ปันพลือ งานที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นมากนี่ต้องขอ ขอบคุณและอนุโมทนาครับ ญาติโยมท่านผู้ฟัง ท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับโดยเฉพาะช่วยชีวิตของเพื่อนมนุษย์นี่ถือว่าเป็นงานที่ดีมาก เราเห็นได้ว่าคนที่ทำงาน เพื่อผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือว่า เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาล แม้กระทั่งว่า เจ้าหน้าที่กู้ภัย อาสาสมัครพวกนี้ ถือว่าเป็นงานที่ประเสริฐนะอาตมามองไปนั้น วันก่อนนี้ไปบรรยายธรรมให้สามเณรที่วัดลานเสฟัง สามเณรซึ่งบวชจากโครงการ บวชเฉลิมพระเกียรติ ให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ ท่าน มาพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดลานแส พระครูศาสนกิจจาธรเรืออาจารย์ชอบก็นิมนต์อาตมาไป บรรยายธรรมให้ลูกเณรฟัง ตอนที่บรรยายธรรมให้ลูกเณรฟังเนี่ยอาตมาก็ตั้งคำถามว่า ความสุขความทุกข์ของเณรคืออะไร แล้วก็บุคคล <coughs> ที่เณร ชื่นชมยกย่อง คือใคร สำหรับเณร โดยส่วนใหญ่นี่จะชอบ ปัจจุบันนี้ท่านฟัง คุณตาคุณยายอาจจะไม่รู้อะไรนักแคสเกม <laughs> ก็คือคนที่ผลิตโปรแกรมต่างๆผลิตแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่ายูทูบเบอร์ก็เรียก นั่นส่วนมากสามเณรหรือเด็กรุ่นใหม่จะชอบ ในทางนั้น แล้วก็บางคนชอบนักกีฬาดังๆไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลฟุตซอล นักกีฬาที่มีชื่อเสียง อยากเป็นแบบนั้น ก็มีแปลกอยู่คนหนึ่งอยากเป็นเจ้าวาด <laughs> น่าเห็นว่าเจ้าวาดนี่ เก่งนะ เก่งทำงานหลายอย่าง แต่ว่ามีคนเดียวในบรรดาสามเณรทั้งหมด ส่วนที่ว่าชื่นชมคือมีสามเณร ท่านหนึ่งนะญาติโยม บอกว่าอยากเป็นเหมือนพ่อ เขียนมานะอาตมาเด็กเขียนใส่ดาษมาว่าอยากเป็นเรื่องชื่นชอบใครนะ อาตมาก็เลยถามว่า พ่อลูกเณรทำงานไรอ่ะลูกเณร คนนี้ก็บอกว่า พ่อผมเป็นครูไปครับ ว่าโอ้ น่าชื่นชมจริงนะสามเณรนะ พอสามเณรตอนนี้ชื่อโยมเอกนะ ไม่ทราบโย ก้องกูไปไหนแต่ว่านี่โยในพัทลุงเนี่ย ถ้าฟังอยู่ก็ต้องก็ ขอบคุณ นะที่ญาติโยมที่โยมท่าน เสียสละเพื่อผู้อื่นนะกู้ภัย เนี่ยการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นช่วยชีวิตมนุษย์ นะเนี่ยสามเณรตรงนั้นมองเห็นว่าพ่อของตนนี่ทำงานที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นเขาก็ภูมิใจในตัวพ่อ นั่นรัฐรู้กัน เนี่ยนี่ ไม่ทราบเราอยู่ในฐานะลูกหรือฐานะพ่อแต่ถ้าเกิดว่าเราทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นนี่เห็นไหมการนั้นของเราก็จะมีความสุขและก็มีความภาคภูมิใจด้วย แต่อย่างไรก็ตาม อาชีพอื่นก็เราสามารถสร้างความภูมิใจได้ นี่ช่วงนี้นี่ ผลไม้ที่มาก็คือ <coughs> นอกจากมะม่วงแล้วนี่แตงโมนะ กับรถหนังรถไปไหนมาไหนเห็นอยู่กลางช่องกลางทางมากเหลือเกิน <laughs> วันก่อนมีโยมจะ ซื้อถวาย อาตมาก็บอกว่า ไม่ค่อย ตอนนี้แล้วแตงโมถ้าสมัยเด็กๆนี่ชอบ แต่พอหลังๆนี่ มันมีปัญหาว่า พอฉันหรือกินเข้าไปแล้วมันหรือว่าคอแห้งๆนะ ถึงถาม วันนั้นถามคนขับรถว่า จริงไหมแตงโมนี่เขาฉีดยาเขาใส่ยาบอกว่าจริงอะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นนี่มัน รอดยากพอมาแรงมั่งอะไรมั่ง นะ แต่ว่ามันมีบางส่วนบางเจ้า ที่เราเคยได้ยินกับว่า ต้นไม้พืชผลไม้หรือผักออร์แกนิกใช่ไหม แต่เรื่องนี้อาตมารู้เหมือนกันเพราะว่ามี พี่ชายนี่ทำสวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัดชุมพร <laughs> บอกว่าจำเป็นต้อง ป้องกันแมลงมั้งแต่ว่าจะมีอยู่ส่วนหนึ่ง คำว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า ต้นทุเรียนหรือว่าแยกไปปลูกอันนี้สำหรับ ไว้แจกญาติพี่น้องหรือว่าไว้กินเอง จะไม่ไปปรุงแต่ง สารเคมีใดๆเลย ที่เขาเรียกว่าออร์แกนิก ก็เนี่ยแตงโมก็เช่นกันนะ เชื่อว่าท่านเกษตรกรหรือพ่อค้าแม่ขาย ก็ บางทีก็มันมีเรื่องของ สารเคมี ต่างๆเข้ามา เนี่ยท่านผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นคุณค่าชีวิตมนุษย์ เราก็จะไม่มองในตัวกำไรมากเกินไป เราสามารถที่จะเสียสละในกำไรตัวนั้นได้ นะ ทำให้ ผู้อื่นมีความปลอดภัยในชีวิต นะแต่ถามว่า จะมีสักกี่คนที่คิดแบบนี้ท่านผู้ฟัง เอาเป็นว่าถ้าการงานของเรา ไม่ไปเป็นโทษกับผู้อื่น แล้วก็เห็นประโยชน์ ของชีวิตนี่การงานนั้นก็มีคุณค่าเราก็ภูมิใจนะ แม้ใครไม่รู้แต่เรารู้ท่านผู้ฟัง นะใช่ไหม สินค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือ สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างนี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีทุกข์ไม่มีโทษต่อผู้อื่นเราก็มีความสบายใจแล้วเหมือนกับทำบุญไปในตัวแล้ว นะในหน้าที่การงานของเรา นี่เรียกว่าความสุข ที่เกิดจาก ประโยชน์ หน้าที่การงาน ส่วนเงินนั้นเป็นความสุขที่มาภายหลัง นะเพราะธรรมชาติแท้จริงนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะ ธรรมชาติแท้จริงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ นะ การจะได้เงินได้ทองมานั้น เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นภายหลังหรอก นะ แต่สังคมของเรานั้นจริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวนะ สังคมของมนุษย์นี่ขึ้นอยู่กับ ปฏิสัมพันธ์ที่เราเกี่ยวข้องกับผู้อื่น ความสุขความทุกข์ของเราขึ้นอยู่กับว่าเราเกี่ยวข้องกับผู้อื่นอย่างไร เอาถ้าแยกเป็นข้อๆคือด้านพฤติกรรม พฤติกรรมก็คือ เวลาเราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เกี่ยวข้องกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย เรื่องของวาจา ทีนี้เรื่องของจิตใจก็มันอยู่ภายใน แต่บางครั้งเราก็สังเกตได้เหมือนกัน ว่า สุขภาพจิตของเรานี่เป็นแบบหรือ นะ ถ้าคนสุขภาพจิตดีก็มีความร่าเริงแจ่มใส มีความเบิกบาน เป็นคนที่มีน้ำใจอัธยาศัยดี ถ้าคนที่มีสุขภาพจิตไม่ดีก็ จะเห็นได้ว่าชีวิตก็มีความทุกข์ นี่ที่วัดบ้านสวนตัวนี้มีพระภิกษุรูปหนึ่งมาบวช ซึ่งโยมแม่ท่านนี้เป็น หัวหน้า แผนกหนึ่งที่โรงพยาบาลพัทลุง เกี่ยวกับจิตเวชนะ จิตเวชอาตมาก็เลยถามว่า เดี๋ยวนี้คน ก็ไปแต่เดี๋ยวนี้คนบ้ามากขึ้นทุกวัน <laughs> โยมท่านนี้ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าจริง แล้วถึงปัญหาบางคนบ้า ท่านก็บอกว่าก็มียาให้กินรักษาตามอาการ อาตมาก็เลยถามว่าจริงไหมที่ว่า เมื่อคน ใจกับคนบ้าอะไรมันไม่ได้ก็คนที่ป่วยจิตเวชนี่ คนที่ป่วยทางจิตนี่ ที่ว่าก็มีปืนยิงจริงอ่ะ ปืนอัดลมมัน โยมคนนี้โยมตอนนี้ก็ยิ้มว่ามีจริง เพราะว่ามีพระเคยเล่าให้ฟัง ว่าท่านเคยก้าวไปรักษาตัวตรงนั้นแล้วก็ กลางคืนนี่ ก็สั่งให้นอน แล้วก็แกไม่นอน แกยกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ ถึงคนคุมคนเฝ้านี่ก็ยิงโดยกระสุนยางนี่ว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า อะไรแล้วมัน สังคมเรามันเปลี่ยนไปมากท่านก็ นะแต่ไม่ใช่ว่าซ้ำเติมคนที่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะ เนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีสุขภาพจิตดี นะการจะมีสุขภาพจิตดีได้เราต้องเริ่มจากเนี่ย การหน้าที่การงานของเรานี่ เป็นสาเหตุสำคัญเหมือนกัน ว่าสุขภาพจิตเราจะดีไหมในอนาคต นะโดยการนำธรรมะมาใช้ตรงนั้น บอกแล้วว่าธรรมะนั้นมันอยู่ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้น ท่านอย่ามองว่าธรรมะเป็นเรื่องของวัด ธรรมะมีเฉพาะวันพระไม่ใช่นะธรรมะนั้นมันมีอยู่ทุกเวลานาทีเลยถ้าเหมือนที่เราอ้างขึ้นจากธรรมะแล้วก็ประมาทว่า ธรรมะไม่จำเป็นนั้นเหมือนนั้น เราเสี่ยงที่จะ เป็นผู้ป่วยทางจิตได้หรือเราเสี่ยงที่ชีวิตจะประสบ อุบัติเหตุหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ มันสำคัญเรื่องของจิต หรือว่าเรื่องของปัญญา ปัญญาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้ ในการคิดพิจารณาวินิจฉัยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในโอกาสต่างๆเพราะมัน ทำให้พฤติกรรมของเราเป็นไปโดยสติปัญญาที่เราสั่งสม เราจะเป็นคน ดีไม่ดีนี่ปัญญาเป็นตัวสำคัญ เมื่อมีปัญหาก็ต้องใช้ปัญญา เมื่ออยู่กับผู้อื่น ก็ต้องใช้ปัญญา เรื่องของการบริหารจัดการ เวลาในชีวิตประจำวันก็ต้องใช้ปัญญา เมื่อเจ็บกายไม่สบาย ก็ต้องใช้ปัญญา นี่ทุกอย่างนี่ ต้องใช้ปัญญาเท่านั้นเลยปัญญามาจากไหน ปัญญามีมากโดยเกิดขึ้นจากการฟังมาก การคิดมาก การคิดมากนี่ไม่ใช่ว่าคิดทุกเรื่องนะ เพราะถ้าคิดทุกเรื่องนี่ฟุ้งซ่าน หรือว่าเสี่ยงกับความเป็นจิตเวชได้ นะ ทีนี้ การคิดมากคือคิดโดยเหตุโดยผล นะคิดโดยเหตุโดยผลไม่ใช่คิดโดยความเครียด นะคิด ถูกต้องถูกธรรม นะ แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริง นะ มองโลกตามความเป็นจริงไม่พยายามที่จะ คิด ในสิ่งที่ทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเราใช้เวลาใน คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่ มันจะทำให้เราเสียเวลา และเมื่อไม่สมปรารถนาทำให้เราเป็นทุกข์ แต่เราคิดคำนวณ สิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ เมื่อสิ่งนั้นประสบความสำเร็จเราก็มีความสุข สำคัญคือเคารพกฎของความเป็นจริงหรือกฎของธรรมชาติ กฎแห่งกรรม กฎที่เราทำ กฎในโลกนี้มีสองอย่างนะ กฎสมมุติ ที่มนุษย์สร้างขึ้นบัญญัติขึ้น แล้วก็กฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรม ที่ธรรมชาติกำหนดเอาไว้ ถ้าพูดง่ายๆไม่ต้องยก ภาษิตเลยไม่ต้องยกบาลี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง <laughs> นี่ที่เรายินได้ฟังมานานแล้ว หรือว่ากฎของธรรมชาติที่เราเห็นกันอยู่ อย่างเมื่อเดือนที่แล้วที่ร้อนที่สุดนี่ ก็มีความทุกข์มาก เราเคยเห็นกันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไป ที่ป่วยที่ว่ายึดติดว่าในบรรพดวงอาทิตย์นี้ จัดที่มันร้อนแบบนี้ นะ เคยมีชีวิตไม่ไปปิดดวงอาทิตย์ที่ <laughs> อันนี้มันคิดเกินความเป็นจริงนะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ อยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับมันเพื่ออยู่ให้ได้ ทำใจยอมรับให้ได้ โดยไม่ต้องแปลกแยกจากธรรมชาติ เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และก็ไม่ได้ ปลีกหลีกหนีจากสังคมเพื่อนมนุษย์เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเพื่อนมนุษย์ ใช้ชีวิตหรือประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องถูกธรรม นะ ถูกต้องถูกธรรมทำไปตามกำลัง เหมือนกับคนทำหน้าที่การงาน นี่ที่บอกว่าวันนี้พูดถึงเรื่องแรงงาน หน้าที่การงานที่เราทำนี่ทำตามกำลัง นะ ถ้ากำลังดีมีความสามารถก็ทำไปให้ได้มาก ถ้าความดี ความสามารถมีปานกลางก็ทำปานกลาง แต่นี่ถ้าความดีความสามารถมีน้อยก็สั่งสมทำไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะมีความเจริญในหน้าที่การงานเองนะท่านผู้ฟัง เอาละเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สุดท้ายนี้ นำนัดคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ญาติโยม ได้สั่งสมอบรมมา จงเป็น อุปนิสัยปัจจัย วาสนาตามส่ง ให้ท่านมี หน้าที่การงานที่ดี มีสุขภาพที่ดี เพิ่มพูนเงินทอง และก็มั่งมีศรีสุขอยู่เย็นเป็นสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์ชัยที่ท่านเคารพบูชา จงคุ้มครองให้ท่าน มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป พบกันใหม่ครั้ง วันพระหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 แรม 8 ค่ำ เดือน 5 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า อัตโนปิ ปเรสัญจะ อัตถาวโห วะขันติโก สัคคะโมกขะคมังมัคคัง อารุณโห โหติขันติโก แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้มีขันติ ชื่อว่านำประโยชน์มาให้ ทั้งแก่ตน ทั้งแก่ผู้อื่น ผู้ที่มีขันติ ชื่อว่าเป็นผู้ขึ้นสู่ทางสวรรค์และนิพพาน